ดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Fai Chanikan นะคะ นี่เป็นคลิปแรกของเรา วันนี้เราจะมารีวิวไฮไลท์ของ Daiso ไฮไลท์ของ Daiso นะคะ มี ห้า แท่ง มี ห้า แท่งนะคะ 60 บาท แบบนี้เป็นสีพาสเทล น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเลยดีกว่า
มาเริ่มกันที่เซตที่หนึ่งเลยค่ะ สีที่หนึ่งเป็นสีเขียวอ่อนๆพาสเทล สีที่สองเป็นสีฟ้า สีที่สามเป็นสีชมพู สีที่สี่เป็นสีเหลือง สีที่ห้าเป็นสีส้ม สีเหลืองกับสีส้มส่วนตัวคิดว่าเป็นติ่งนีออนหน่อยๆ เซตที่สองนะคะ สีที่หนึ่งเป็นสีเทา สีที่สองออกชมพูแดงๆ สีที่สามนี่น้ำเงิน ที่สี่สีเขียว ที่ห้าจะเป็นสีเหลืองนะคะ โทนนี้จะออกเข้มๆนิดนึง
ค่ะสำหรับไฮไลท์ของ Daiso นะคะ ส่วนตัวคิดว่าสีน่ารักดี แล้วก็เหมาะสำหรับคนงบน้อย แพ็คหนึ่งจะมี ห้า แท่ง ก็แพ็คละ หกสิบบาท ตกแท่งละ สิบสอง บาท ใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ